แต่แล้ววันนี้นะครับอาจารย์กับกินข้าวเย็นนะครับที่ร้าน KFC นะครับสาขาบิ๊กซีเพชรเกษมนะครับกับเมนูอะไรเอ่ย
ไก่ไม่มีกระดูก
โอเคเริ่มเลยนะจ๊ะไก่ไม่มีกระดูก
ใจ
นะครับ นี่จิ้มก่อน
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ ตามด้วยข้าวเหนียวนะครับ กลมกล่อมมากครับ ตามด้วยทอดไฟนะครับ อร่อยมากครับ
จบด้วย เค เอฟ ซี
อร่อยมากจริงๆครับทุกคนนะครับ การกินก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่ใครนะครับที่สนใจนะที่อยากได้ออปชั่นเสริมนะครับ ที่จะมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตมากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับจะขอแนะนำให้ลองสั่งซื้อนะครับหนังสือโชคดีที่มึงได้อ่านของนายนิกนะครับที่อยู่ในในตะกร้านี้มาลองอ่านดูนะครับเวลาครับผมอาจารย์จีรพัฒน์ยกรหมอดูนี่ สวัสดีครับ